วิดีทัศน์แสดงกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียนโดยใช้ ไอ ซี ที การเขียนกราฟพาราโบลาโดยใช้โปรแกรม จี เอส พี วิชาคณิตศาสตร์ ชั้น ม สาม
เรื่องการเขียนกราฟพาราโบลานะคะ เริ่มจากนะคะ ให้นักเรียนคลิกที่เมนูกราฟนะคะอ่านักเรียนคลิกยังคะ แล้วก็มาที่ รูปแบบกริดนะคะ รูปแบบกริด ใครยังคะ ต่อไปกริดจัตุรัสนะคะ คลิกคำว่ากริดจัตุรัสอ่าใครได้กริดจัตุรัสแล้วคะยกมือ อ่าดีมาก แล้วนักเรียนก็มาที่กราฟนะคะ มาที่กราฟ แล้วมาที่คำว่าเขียนกราฟของฟังก์ชันใหม่ อ่าไปที่ x นะคะ x ยกกำลัง สอง บวก สาม นะคะ แล้วกดตกลง นักเรียนก็จะได้กราฟพาราโบลาหงายนะคะ กราฟพาราโบลาหงายอันนี้นะคะ จะมีจุดยอดนะคะ เป็นจุดต่ำสุด อยู่ที่จุดศูนย์สามนะคะ คือ x เป็นศูนย์ y เป็นสามอ่าต่อไปนะคะ นักเรียนมาที่กราฟ แล้วก็เขียนกราฟของฟังก์ชันใหม่ ไปที่ลบก่อนนะคะ อันนี้เราจะให้นำหน้าด้วยลบ x ยกกำลังสอง นะคะ แล้วก็ลบหก แล้วกดตกลง อ่านักเรียนจะเห็นกราฟขึ้นมาคือกราฟคว่ำนะคะ กราฟคว่ำอันนี้จุดยอดจะอยู่ที่ ข้างบนนะคะ จุดยอดมันจะอยู่ที่ y เป็นอะไรคะ y เป็นลบอะไร ลบอะไรคะนักเรียนดูดีๆ ลบอะไร ลบหก x เป็นศูนย์ y เป็นลบหกนะคะ อ่าคราวนี้แกนสมมาตร นักเรียนมาดูแกนสมมาตรนะคะ แกนสมมาตรก็คือแกนที่แบ่ง สมการหรือรูปกราฟพาราโบลานี้ออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน คือแกนอะไรคะเนี่ย แกนอะไรคะ แกนอะไรคะนักเรียน นั่นแหละเขาเรียกแกน x หรือแกน y คะ แกน y นะคะ คราวนี้ครูจะให้นักเรียนทำคนละสองอัน คืออันหนึ่งหงาย อันหนึ่งคว่ำตัวแรกตัวเลขอะไรก็ได้นะคะ สมการจะเป็นตัวเลขอะไรก็ได้ แต่ต้องเป็นหงายอันหนึ่งแล้วคว่ำอันหนึ่ง แล้วครูจะถามนักเรียนอยู่สามคำถาม คือหนึ่งแกนสมมาตรคือแกนอะไร เมื่อกี้แกนสมมาตรเหมือนกันเลยคือแกนอะไรคะ แกน y แล้วกราฟจะเป็นกราฟหงายหรือกราฟคว่ำเป็นคำถามที่สอง แล้วจุดยอดมันเป็นจุดยอด x เป็นอะไร y เป็นอะไรนะคะครูจะถามสามคำถามคำถามที่หนึ่งคือแกนสมมาตรคำถามที่สองคือคว่ำหรือหงาย และคำถามที่สามคือจุดยอดนะคะ จุดยอดของมันคือ x เป็นอะไรและ y เป็นอะไรนะคะอ่ะเริ่มนะคะให้ทำคนละสองอันคือคว่ำกับหงายนะคะ อ่านักเรียนกราฟนี้เป็นกราฟพาราโบลาหงายหรือคว่ำคะ
หงายค่ะ
หงาย อ่าแกนสมมาตรคือแกนอะไรคะ แกนสมมาตรคือแกน x หรือแกน y คะ
เป็นแกน y ค่ะ
แกน y อ่าแล้วจุดยอดอยู่ที่จุดอะไรคะ จุดยอดอยู่ที่จุดอะไรคะ
x เป็นศูนย์ y เป็นแปดค่ะ
โอ้เก่งมากค่ะ กราฟที่ได้นี่เป็นกราฟคว่ำหรือหงายคะ คว่ำหรือหงายคะ อ่า นักเรียนกราฟที่นักเรียนได้นี่เป็นกราฟอะไรคะหงายหรือคว่ำคะกราฟพาราโบลาหงายหรือคว่ำ หงายแกนสมมาตรคือแกนอะไรคะ
แกน y ค่ะ
อ่าแล้วจุดยอดของ สมการกราฟเนี้ยพาราโบลาเนี้ยจุดยอดอยู่ที่ไหนคะ
y เป็นสาม x เป็นศูนย์ค่ะ
อ่า x เป็นศูนย์ y เป็นสามนะคะ อ่าอ่านักเรียนกราฟพาราโบลานี้เป็นกราฟอะไรคะหงายหรือคว่ำคะ
คว่ำครับ
คว่ำแล้วแกนสมมาตรคือแกนอะไรคะ
แกน
ค่ะใครสร้างกราฟได้แล้ว ได้กราฟคว่ำหรือหงายคะ ทั้งสองเลยอ่ะ
อ่ะวันนี้นะคะหลังจากที่นักเรียนเรียนเรื่องการเขียนกราฟพาราโบลาไปแล้วนะคะครูจะสรุปมาช่วยกันสรุปนะคะ อ่าโอเคนะคะกราฟนี้เป็นกราฟหงายหรือคว่ำคะตอบดังๆอ่าดังๆค่ะกราฟหงายหรือคว่ำ แกนสมมาตรอยู่ที่แกนอะไรคะ แกน y นะคะถ้าเป็นกราฟหงายมันจะเป็นจุดต่ำสุดอยู่ที่อะไรคะ ข้างล่างนี้ เลขอะไรคะเนี่ยตรงเนี้ย เลขหกแสดงว่าจุดนี้ x เป็นศูนย์ y เป็น หกนะคะแล้วกราฟนี้เป็นกราฟคว่ำหรือหงายคะ คว่ำนะคะแกนสมมาตรอยู่ที่แกนอะไรคะ
แกน y
แกน y นะคะแกนสมมาตรอยู่ที่แกน y นะจุดยอดอยู่ที่เลขอะไรคะเนี่ยเลขอะไรคะ ลบสองแสดงว่าจุดนี้ x เป็นศูนย์ y เป็นลบ สองนะคะจุดยอดก็คือจุด x เป็นศูนย์ y เป็นลบสองนะคะอ่ะวันนี้นะคะก็ขอบใจนักเรียนทุกคนนะคะที่ตั้งใจเรียนเรื่องอะไรคะวันนี้เรียนเรื่องอะไรการเขียนกราฟอะไรคะ พาราโบลานะคะอ่ะ หัวหน้าบอกค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ณค่ะ